โตโยต้า รีโว่ แปดหมื่น กิโลเมตร ปี สองพันยี่สิบ จด สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์วิ่ง แปดหมื่น กิโลเมตร เครื่อง สองจุดสี่ Z อิดิชั่น เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา หก สปีด เบาะผ้า กระจกไฟฟ้า กระจกมองหลังปรับไฟฟ้า ล้อแม็กขอบ สิบหก ยางใหม่ เครื่องเสียง เดิมติดรถ จอทรัชสกรีน กุญแจ สอง ดอก ฟิล์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดใหม่รอบคัน จัดไฟแนนซ์ผ่าน เราดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบ บอดี้สวยไม่มีชนหนัก เล่มเอกสารครบ พร้อมโอน รับประกันเครื่องดี เกียร์ดี วารันตีรถไม่ชน ไม่คว่ำ ไม่ท่วม ไม่ชนหนัก ไม่ตัดต่อบอดี้ เลขเครื่องและเลขตัวถังตรงเท่านั้น รับประกันการโอน โอนไม่ได้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันแปดร้อย บาท ผ่อนได้สูงสุด หก ปี ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ซื้อเงินสดไม่มีภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ดาวเริ่มต้น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง สาม สี่ หก เก้า เก้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง